สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการทำลายน้ำเรืองแสงสีขาวนะคะ คือแบบลายน้ำนี้สวยเวอร์นะคะ อย่างแรกนะคะแล้วก็จะมาสอนทำลายน้ำนะคะ ที่ตัวอย่างหน้าคลิปเลยเนาะอย่างแรกเราก็กดบวกเลยนะคะ แล้วเราก็ปรับขนาดหน้าจอตามใจชอบของเราเลยนะคะเราจะเอาเป็น สิบหกต่อเก้า เนาะส่วนความละเอียดอัตราเฟรมพื้นหลัง ก็ปรับตามนี้ได้เลยนะคะ ส่วน Android ปรับเป็น หนึ่งพันแปดสิบพี ก็ได้นะคะ ส่วนอัตราเฟรมก็เอาเป็น สามสิบ ก็ได้นะคะ พื้นหลังเอาเป็นเทาอ่อนหรือสีขาวหรือสีดำก็ได้นะคะ จากนั้นกดสร้างโปรเจกต์ค่ะ กดบวกมุมขวาล่างนะคะ จากนั้นกดข้อความนะคะ จากนั้นพิมพ์ลายน้ำตัวเองได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะยกตัวอย่างเป็นคำว่า แตงก่อนนะคะ จากนั้นนะคะไปเลือกฟอนต์ที่เราต้องการก่อนนะคะ เราจะเลือกเป็นฟอนต์อันนี้นะคะ ใครที่ต้องการฟอนต์แบบเราก็พิมพ์ชื่อฟอนต์ไปได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราไปปรับเป็นสีขาวนะคะ เลือกเป็นสีขาว จากนั้นปรับขนาดนะคะเป็น สามสิบสอง หรือ ยี่สิบแปด ก็ได้นะคะ ตามใจชอบของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราก็ติ๊กถูกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกคำว่าเส้นขอบและเงานะคะ จากนั้นนะคะเราก็กดอันที่สามนะคะ จากนั้นเปิดคำว่าเงาค่ะ จากนั้นปรับตรงคำว่าสีเป็นสีขาวนะคะ กดเลือกเป็นสีขาวค่ะ จากนั้นนะคะ เรามาปรับคำว่าขนาดนะคะ ให้เป็น สิบเจ็ด นะคะ จากนั้นนะคะ ปรับคำว่าตำแหน่งเป็นศูนย์นะคะ ปรับคำว่าตำแหน่งเป็นศูนย์นะคะ ตรง สามเอ็กซ์ นะคะ สามเอ็กซ์ เป็นศูนย์เนาะ จากนั้นนะคะก็กดกลับค่ะ จากนั้นเลือกคำว่าการผสมสีและความทึบแสงนะคะ กดเข้าไปเลย จากนั้นนะคะหาคำว่าความคมชัดนะคะ กดคำว่าความคมชัดนะคะ แล้วก็เลือกคำว่าซ้อนทับนะคะ กดกลับได้เลยค่ะ แค่นี้ก็จะได้แล้วนะคะ ลายน้ำเรืองแสงที่สวยงามของเรานะคะสำหรับคลิปนี้เราขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ